นี่นะ ที่เห็นน้ำหยดๆอย่างเงี้ยนะ นี่ ไอตัวเนี่ยมันพัง ข้างในมันพัง ที่เป็นหัววาล์วที่เปิดปิดน้ำ นี่น้ำหยดน้ำหยดน้ำหยด ก็เพราะว่าวาล์วเมื่อกี้พังนะครับผม หยดไหลเป็นโจ๊กเลยนะครับผม เห็นไหม นี่ นะ ผมก็ ต้องเอา กระป๋องมาลองก่อนนี่คือตักน้ำออกไปเยอะแล้วไปใช้งานเยอะแล้ว นี่ลองถึง2กระป๋องเลยพออันนี้เต็มก็ตักใส่นี้ ก็จะจึงซื้อวาล์วน้ำซันว่ามาใหม่เมื่อกี้นะครับเพื่อจะแก้ปัญหารำคาญต้องมาคอยลองน้ำนะ อ่ะโอเค ตัวนี้ แต่อันนี้ก็ประมาณ 60-70 มั้ง ก็ใช้ได้ประมาณครึ่งปีนะตามราคา ส่วนสายนี่ก็ สั่งมาจากเทมูนะครับผมหัวก๊อกนี่ซื้อมาจาก ถ้าจำไม่ผิดก็ น่าจะ เดี๋ยวผมนึกก่อนนะ ร้านอะไรนะบุญถาวรนะบุญถาวรถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะครับ bye bye ตัวเก่าแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเปลี่ยน หัววาล์วฝักบัวนะ ว่าจะต้องทำเช่นใดนะครับ ง่ายๆ และเข้าใจไม่ยากเดี๋ยวทำให้ดูไม่ต้องไปจ้างช่างด้วย ถ้ามันรั่วอย่างเงี้ยมันรั่วแล้วเนี่ย น้ำหยดเห็นไหมน้ำหยดเนี่ย น้ำหยดลงมาเนี่ยเห็นไหม ซื้ออุปกรณ์มาเปลี่ยนแนะนำ ถ้าตัวที่แพงหน่อยก็จะใช้ได้ทน ข้างในเป็นวาล์วเซรามิกเขาว่ากันว่าจะทนกว่านะครับ ใช้ได้นาน ไปดูด้วยกันวิธีเปลี่ยนนะ ก็ต้องปิดวาล์วน้ำที่ส่งมาเข้าบ้านเราก่อนนะครับไปปิดวาล์วน้ำที่มิเตอร์นะ นี่นะ ปิดนะหมุนไปตาม ถ้าตามเข็มนาฬิกาคือปิด ถ้าเปิดก็คือทวนเข็มนาฬิกาตอนนี้เราจะปิดน้ำ ไม่ให้จาก ประปา มาเข้าที่บ้าน หมุนตามเข็มนาฬิกา ผมจับกล้องมือขวาอันนี้หมุนด้วยมือซ้ายนะครับ ปิดให้แน่นเลยนะ เพื่อเราจะไปถอดวาล์ว นะครับเราจะไปถอดวาล์วน้ำนะ ไปถอดวาล์วฝักบัว จุดแรกก็คือ ใช้คีมนะ คลายตรงที่ เป็นเกลียวออกมาก่อน เกลียวของสายฝักบัว ตอนนี้หมุนออกก็คือต้อง ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ดูทิศทางให้ดีนะ อันนี้มันเอียงลงก็ต้องบิดขึ้นทางนี้นะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ พอมันเริ่มจะคลายตัวแล้วเราก็ ใช้มือหมุนได้ นี่คือมันติดไอ้ข้างบนนี้ด้วย นี่ ถ้ามันแข็งก็ใช้ครีมมาช่วยนะ จะออกแล้ว เรียบร้อย ต่อไป ตัวนี้ถ้าเกิดหมุนทางนี้คือตามเข็มนาฬิกาคือเป็นการหมุนแบบ แน่นแต่ถ้าจะคลายให้ ย้อนนะ ก็ ถ้าเกิดว่า <coughs> มือเราไม่ไหว ต้องมีเครื่องทุ่นแรงก็คือ ครีมเหมือนเดิม ก็ คลายความแข็งออกไปแล้ว ต้องใช้อะไรกระเทาะหน่อย ดันมาหน่อย ทวนเข็มนาฬิกาจำไว้เวลาจะถอดเรียบร้อย นะครับ นี่สี่หุ่นนะท่อสี่หุ่น ไปเดี๋ยวไปดูวิธีประกอบ ก่อนนี้วาล์วน้ำตัวเก่านะครับทิ้งไปนะครับทิ้งไปได้เลย อันนี้ วาล์วน้ำตัวใหม่ มา แกะใช้งานกัน ก็ ตัดตรงไหนได้เปิดเลย นี่นะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามซันวาแวววับ นี่นะ ตัวนี้ ก่อน สายฝักบัวมันจะมีอยู่สองด้าน ด้านหนึ่งก็คืออย่างนี้ที่เป็นกรวยอย่างนี้นะ ก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็คือ อยู่ด้านบนของ วาล์วน้ำนะครับ ผมจะมาสอนวิธีพัน เทปนะครับ ให้เราพัน วนขวานะครับจำไว้เลยนะครับตามเข็มนาฬิกานะครับผม วนขวาเท่านั้นนะ แต่จริงๆถ้าวนซ้ายมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะทำให้เวลาเราไข ก๊อกอะ ไขท่อเข้าไปเนี่ย ตัวเมียไขเข้าตัวผู้เนี่ยมันอาจจะทำให้ไอ้ตรงปลายเนี่ยมันเผยอได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนตามเข็มนาฬิกานะ อันนี้นะเราก็จับ แล้วก็หมุนไป เวลาหมุนก็ ให้มันเป็นแผ่นๆค่อยๆทำ ตรงปลายเนี่ยให้เราเผยอมาประมาณสัก2 มิล นะครับเห็นไหมตรงช่วงปลายเนี่ยช่วงปลายเนี่ย เผยอเลยรอยขอบของ ก๊อกน้ำ ตัวผู้สัก2 มิล เพื่ออะไรเพื่อเวลาทำเสร็จเราจะได้ บี้มันปิดปิดปิดเนี่ยปิดหน่อยหนึ่งเห็นไหมให้มันเรียบเรียบเห็นไหมเข้าใจนะครับ อ่ะ หมุนวนตามเข็มนาฬิกานะ สักประมาณ5รอบเป็นอย่างต่ำ ไม่ต้องถึงกับเยอะมาก แค่นี้น้ำก็ ไม่ไหลแล้ว สมมติว่าพอจะเสร็จปุ๊บ ก็ให้เรานำเล็บเราเนี่ย ดึงมันออกไปเลยนะครับผม นี่แล้วช่วงปลายก็จะ ทำให้มันเรียบๆอย่างนี้นะ พอเวลาเราหมุนเนี่ย อันนี้ไม่ใช่กับตัวนี้แต่เป็นอยู่ที่ รูก๊อกน้ำในห้องน้ำ เวลาเราหมุนเมื่อเราพันตามเข็มนาฬิกาไปแล้วนะ มันก็จะ เข้าได้พอดี นี่ เวลาหมุนจำไว้ทุกครั้งก็คือหมุน ตามเข็มนาฬิกา เวลาจะคลายออก ทวนเข็มนาฬิกานะครับผมนี่นะ นี่ หมุนตามเข็มนาฬิกา หรือหมุนทางขวา วนไปทางซ้าย เนี่ย จับยึดแล้วก็ ไขมันให้แน่นเลย น้ำจะได้ไม่ซึมโอเคเดี๋ยวไปดูที่ห้องน้ำกันนะครับ ที่สำคัญก็คือว่า ไอเนี่ยนะ มันจะครอบอยู่ตรงนี้นะอย่าลืมนะ เพราะว่าเวลาผม นานๆทำทีจะลืมประจำอันนี้เป็นคราบตะไคร่น้ำมันอยู่ติดกับไอ้ตรงนี้มันเราขัดยากเดี๋ยวขัดมันให้สะอาดนิดนึงก็จะสบายใจนะครับ ขัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะก็อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้ เอาด้านที่เป็นใสๆนี่ เป็นสีเงินนี้อยู่ด้านใน ครอบลงไป แล้วก็ ไอ้นี่อยู่ด้านนอก ตอนนี้ก็ หมุนตามเข็มนาฬิกา ให้มันลงรู นะครับ นี่หมุนไม่ยากอะไรนะ หมุนตามเข็มนาฬิกา สายก็ค้างเลยแล้วหมุนไปเรื่อยๆ นะ ง่ายๆครับง่ายๆ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนให้แน่นๆ ตามหลักเขาให้อยู่อย่างเงี้ยให้อยู่อย่างนี้ <laughs> ให้อยู่อย่างนี้ยี่ห้อซันว่า อย่าตั้งตรง เวลาเปิดก็หมุนขึ้นปิดหมุนลงและไอ้นี่ก็จะห้อยลงก็วันนี้ช่องริโชคก็มาให้ดูเพียงนี้นะครับเรียบร้อยการ ติดตั้ง เปลี่ยน วาล์วน้ำฝักบัวแบบง่ายๆนะครับโอเค ถ้าชอบก็กดติดตามด้วยนะฝากกดถูกใจติดตามและแชร์ด้วยนะครับ และเดี๋ยวไปซ่อมอะไรซื้ออะไรแกะกล่องอะไรเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูต่อนะครับผม ซ่อมเสร็จแล้วเปิดวาล์วน้ำ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกาหมุนจาก ซ้ายลงบนขวา นะ เรียบร้อย ไปเช็คในห้องน้ำดู นี่ เมื่อกี้ผม ตั้งซันว่าลงมันเป็นเปิดนะอันนี้ต้องเฉียงเฉียงตั้งอย่างนี้ถึงจะปิด นะครับผม ดู นี่ บิดลงวึบเห็นไหม บิดตั้งลงนี้มันจะเปิดน้ำเปิดวาล์วน้ำเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าปิดก็คือ หมุนมาทางขวาทางซ้ายหมุนมาทางซ้ายนะ ตรงนี้ก็ ดูเองได้ไม่ยากอะไรนะครับผมเอาสายห้อยลงตามแรงโน้มถ่วงของโลก นะครับแล้วมันจะไม่พังเร็ว ตรงนี้จะไม่แตกหักเร็วให้มันย้วยๆอย่างนี้นะ สวัสดีครับผม